นวนเงินสองล้านกีบเนาะ
โดยโดย
ให้ทางแม่น้องเพชรเพิ่นไว้จ่ายค่ากระตูบเนาะอ่า
สองล้านกีบสี่พันบาทพี่น้องเอ้ย
แม่เพิ่นบ่ได้ประสงค์ออกนามคือเก่าแหละเนาะเอ้ยเนาะเอาขอบคุญขอบคุณเพิ่นแหน่เนาะบัดนี้เนาะ
แม่น โดยพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนกลับมาพบมาพ้อกับบ่จิตคือเก่าอีกแล้วเด้อน้องพ่อพี่น้อง ตอนนี้เนาะทางบ่จิตเองนะอยู่ที่เฮือนของแม่น้องน้ำเพชรเพิ่นพี่น้องเอ้ยอ่าว่าแล้วกลับมานี้เนาะอ่าทางบ่จิตเองก็พาทุกคนเนาะอ่ามาอ่าอัปเดตเบิ่งพี่น้องเอ้ยอ่าเฮือนซานนั่นเป็นของเพิ่นแล้วก็มื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องอ่าบ่อนที่บ่จิตนั่งนี่แหละพี่น้องเอ้ยว่าแล้วก็อ่าเป็นตูบใหม่เนาะอ่าตูบใหม่ที่ว่าทางทีมงานเฮาน่ะ ได้พากันอ่ายอลงอ่ามาไว้นี่แหละพี่น้อง <laughs> ก็ถือว่าดีใจหลายเนาะเพราะพี่น้องดีใจนำมานาแม่น้องน้ำเพชรเพิ่นที่ว่าอ่าได้ตูบใหม่ตูบงามๆเนาะพ่อพี่น้องแล้วก็ได้เฮือนซานนั่นเป็นอ่านำอีกเนาะอ่าซึ่งว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่าเป็นคนช่วยเหลือมานั่นแหละอ่าช่วยตั้งแต่ต้นเนาะอ่าจนฮอดปัจจุบันนี้เนาะก็ดีมุกดีใจนำเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ทางแม่น้องน้ำเพชรเพิ่นเนาะอ่ากำลังจะ อ่าไปรับน้องน้ำเพชรเพิ่นอ่ามาแต่โรงเรียนเนาะอ่านั่งอวยหลังแบบว่านั่งแบบเท่ๆนี่ก็จะเป็นทางบอต้าเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องบอต้าสบายดี
โดยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องไป
สบาย ว่าบุญเผยผมบ่น่ะสบายดีสบายดีเนาะนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าก็มาอ่ากับทีมงานเฮานี่แหละก็คือตอนนี้ก็คือว่าเนี่ยเนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวทางบ่จิตเองเนาะสิพาทุกคนเนาะอ่าเบิ่งบรรยากาศรอบๆกันเด้อเนาะพ่อพี่น้อง โอเคเนาะก็คือสีประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะนี่ก็จะเป็นตูบเพิ่นพี่น้องเอ้ยตูบคักตูบเน่เนาะ <laughs> งามคักงามเน่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าบ่แสนสบายดีบ่แสนสบายดีสบายด
สบายด
โดยสีบายดีเด้อ
เนาะ
สบายดีเนาะนั่งอ่ากระท่อมไม้เพิ่นเนาะ
แม่นแม่นสบายดีสบายดี เป็นจังไดบ่แสนอ่า
คักคักคัก
หอมหอมกินมันหมูเด้
คักบ่
งามหลาย
หอมกินมันหมูเด้
โอ้หอมกลิ่นมังมูเด้เนาะบ่แสนเนาะ
เอากินหมูกะโอ้ยเจ้าก็ซื้อให้ข้อยกินแหน่
เอ้ยเนาะ <laughs> บ่ต้าอ่าบ่แสนว่าวันนี้เจ้าเจ้าสิว่าจังได
<laughs>
บ่นะสิซื้อให้กินให้ยังบ่แซ่นั่นใหญ่แล้ว
ฮะ ฮะ ใหญ่แล้ว
ใหญ่เลยวะ
เออ ใหญ่แล้วซื้อให้ผู้อื่นบ่กิน
ชื่อให้ผู้อื่นผู้
อ่ะก็
บ่ดำบ่บุญ
โอ้
อันนี้ก็
ใหญ่
กินน้ำกันอันนี้ก็เนาะซื้อมาให้มันน้องเพชรเพิ่นแล้วก็แล้วยังพากินน้ำกันเนาะเพิ่น
โอ้
เจ้าเจ้าบ่ว่าว่าซื้อมา
มาก่อนเพิ่นมาตามน้องเพชรก่อน
เอ่อสู่ทีมงานกินพร้อม
เนาะว่าแล้วก็คือตูบนี่ก็จะเป็นทางผู้ใหญ่เนาะบ่แสนเพิ่นชื่อให้เนาะ
แม่แล้วก็มีส้มหมูเด้นี่เนาะ
ปา
ส้มหมูนี่
บ่แม่นเพิ่นขายใบตองซื้อบ่บ่แสน
มาเว้าไป
บ่จิตเคยพ้อเด้ ฮะเคยพ้อได้บ่จิตน่ะ
เพิ่นมีแบรนด์เพิ่นคักแน่นี่
เบิ่งหาเบิ่งหาเนาะ
แม่นบ่
โอ
บ่แซนเบิ่งไงคนลาวบ่เห็น
้ เออคนลาวนี่แหละเฮ็ด
อืม
เออยันว่าส่งมาแต่ว่ากาญจนบุรีเนาะ
<laughs>
มันบ่บูดบ่
โอ้กาญจนบุรี
บ่บูดบ่
ส้มหมูแซ่บน้ำอ้อว่าซั่นอ่านางน้ำอ้อยว่าซั่นบ้านดง
อืม โอ้
บ้านดงพุง
พุงว้า
โอ้มาแต่บ้านดงพุงบ่ได้นี่
บ้านหนองพุง
เบอร์โทร
บ้าน บ้านแม่น้องเพชรบ้านน้องสมัยนี่
ศูนย์สองศูนย์เก้าห้าหกเก้าหกสองสองแปดเนาะ
ทูจ้า สบายดีป้าลุงดู ทุ
ที่ว่าโฆษณาก็โฆษณาพี่น้องเอ้ย
จ้า เฮ้ยเนาะเพิ่นยังน้อยอยู่พี่น้อง
ว่าตาว่าสิโฆษณาให้เพิ่นอยู่กับบ่จิกกับบ่ไทยเอาเนาะ
แม่ เนาะ
เอ้าเว้าอยู่เด้
เว้า
เนาะ
เว้าแล้วเห็นหมดนี่
เจ้ามีหยัง
โปรโมทให้เพิ่นแหน่เอา
นี่เด้เนาะยัน
โปรโมทส่งให้เพิ่นแหน่
ยันว่าเพิ่นอยากติดต่อมาให้บ่ต้าโฆษณาให้
เพิ่นจ้างเจ้าบ่
บ่ได้จ้างก็อยากโฆษณาให้แล้วคนลาวคือกันก็มัน
บ่ได้จ้างแต่โฆษณาให้แล้ว
ถามแน่เจ้ามีแบรนด์หยังเป็นของตัวเอง
ฮะ บ่ได้มีแล้ว
มีบ่
มาตามันเฮาแล้ว
อันนั้นแล้วจังว่าอยากอยากโฆษณาให้เพิ่น
บ่ บ่คันว่ามีจะผากเลยหั่นน่ะ
บ่มีแล้วนี่แหละ
บ่มีบ่บ่เซ็นนี่จ้ะ
ฝากช่องเด้อเนาะมาใส่มันเฮาเนาะ
ผากแบรนด์ช่องนี้
เอาบักช่องนี่แล้ว
เออผากช่องบ่ฉัน
บ่ต้าก็ฝากช่องเนาะบ่ต้าบ้านเฮาเนาะพี่น้อง
โอ้ยเนาะคันว่ามีน่ะแนวเฮ็ดหยังว่าสิได้โปรโมทให้เนาะพ่อพี่น้องทำจิเรียนก็ได้
กะต้นสตรอเบอรี่บ่ต้าได้ต้นสี่สิบห้าพันซื้อได้ไหม
ไว้ก่อนเนาะ
สี่สิบห้าพันผู้
เบี้ยเบี้ยหนึ่ง
บ่จิต
ฮะ
สี่สิบห้าพันเนาะรวมทั้งถังเนาะ
โอ้จันบ่
เออถัง
ว่าจังได๋บ่เซ็น
สิบกว่าพันพุ่น
เป็นหยัง
ว่าว่าจะว่าจะกิน
เอ้า
กินได้แม่
มาแล้ว
กินได้
ป้าโตปุ่นพี่น้องเอ้ย มาแล้วมาแล้ว โอ้ ครบทีมเลยนี่น้องโจ๊กสบายดี สบายดีน้องเกียวน้องเปิ้ลพร้อมบ่นี่อ่ะสบายดีสบายดี อ่ะสบายดีสบายดีน้องน้ำเพชรอืมสบายดี อ้าว
บ่บ่ห้องบ่ให้บ่ดื้อบ่หยังเฉย
พี่มาพี่มาพี่
แม่น ป้าโตน้องพ่อพี่น้อง
มาเอ้ยมาพี่เอามานั่งตั้งเอ้ยโมน เอ่อกระท่อมไม้พี่เนาะ
อ่า
ให้แล้วบัดเอาไปได้ไหมเอาไป
ให้แล้วให้แล้ว อืม
อ๋อ
โอ้ดีใจบ่เอ้ยดีใจบ่ ดีใจเนาะ ให้แล้วให้แล้วอืม
ไอ้โนโนหนาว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 
อืม ให้แล้ว
ว้ายบาดิว
ผมอยู่น้ำหมู่ผมกรีบเพิ่นสิให้เนาะ
แม่มา
อืม
เห็นแม่และแอบ
อืม
เออถ้าบ่เป็นแม่บ่เป็นหยังเนาะ
อืม
เอ้านอนอยู่กี่เดือนนั่น
อืม
เห็นแม่แล้วบ่เป็นหยัง
อืม
เดี๋ยวบ่หาย
บ่ให้บ่ให้เด้อ ไป
หายดีกว่า
<laughs> ฮะตัว นี่แหละเนาะพ่อพี่น้องถือว่างามเนาะบ่แสนเนาะอ่างามแล้วงามแล้ว
เนี่ยมันเห็นดีๆนะเพชร
เพิ่นคือบ่เซ็ตซะก่อนเนาะ
<laughs> ก็เดี๋ยวฝนตกมันก็ออกเองพุ่น <laughs> นั่นแหละนั่นแหละเอ้าบ่แสน อืม เป็นจังได๋มีหยังสิเว้านำแม่น้องเพชรมื้อนี้
อันนี้ไม่อันนี้เอาอยู่อันที่ว่าเป็นเดือนบ่ล่ะ
โดยเอาตัวของเขาได้ไป
อืม อืม
เออเป็นเป็นลมเลยเนาะ
แผ่นเซรานี่เนาะ พอดีเป็นลมเลยแหละ อืม
หิวเข่าแล้ววะ
ได้ได้
หิวเข่า
เดี๋ยวก็ตัวก็ดีตัวก็ใหญ่นะบ่
ปืนใด
ก้อนหินเนาะ อ๋อ นั่นแหละพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องนะบ่เสียนเพิ่นมีหยังเด้สิเว้านำมานาแม่น้องเพชรเพิ่นมื้อนี้
อ่าโอเคนี่เนาะพี่น้องเนาะอ่าทางพี่น้องเพชรเพิ่นก็มาแต่ครับทางน้องเพชรเพิ่นไปเรียบร้อยเนาะ
อืม
อ่ามาตรงเรียนให้กินข้าวบ่ ยังอยู่เนาะ
แล้วค่ะ
ยังอยู่มีหยังกินมื้อนี้ครับ ฮะ
ถ้าไม่กินซ้ำ
ให้กินจ้ำ
ก็ได้กินซ้
มีหยังกินจ้ำมีหยังกินมื้อ
บ่มีแนว
บ่มีนี่กินจ้ำโอ้ยเนาะพี่น้อง <laughs> นี่แล้วนี่นะบ่าวก็ซื้อแต่นี่ได้มานี่นะเนาะอ่าให้กับข้าวให้เพิ่นก็เปิดพาหม้ออะไรก็
เดินไปที่
เกลี้ยงหมดเลยโอ้ยเนาะว่าแล้ว
เบิดบ่ มาบ่ทันแม่นบ่
บ่ทันนี่นะบักมูนี่แหละพี่น้องเนาะพาจั่วออกมาแล้วก็ห่วย
ำโอ้ คักแล้วหมูเพียง
บางคนก็กินกับข้าวได้นี่นะ
บ่
เนาะเคยกินบ่เป็นเคย
เคยพี่น้องไงเนาะ
เคยเนาะ ไปแซ่บอยู่บักมูอะน่ะ
บ่เคยบ่จิตน่ะ
ฮะ
บ่เคย
บ่เคยเนาะบ่กินเนาะ
พาให้กินแน่
เอา
พาให้กินลองเบิ่งดู
แล้วก็ปิ้งไก่พี่น้องเนาะ
ผู้บ่เคยก็มี
<laughs>
อ่าแบบแม่น้องเพชรเพิ่นพาจังจัง
โอ
ให้กิน้เนาะ
ในนั้นบ่
อ่าเดี๋ยวละเอียดก่อนพี่น้องเอ้ย
อ่าหัวไปถือยังหน่อย
แล้วก็
ตามกระดาน
ตำกระดาน ปาเถอะ
แล้วกูให้บ่
ผู้ให้บ่ตำกระดาน
บ่ให้
หยอกกันบ่
อืมเนาะในการนี้เลยเด้อ
ใจละลาย
อ่านี่สมหมูเนาะ
เลย
เออจับก่อน
ปิ้งก่อนแล้วล่ะเด้อ
โดยจ้า
อ่าปิ้งก่อนจังกินเด้อ อ่าเนาะเอาไม้ใส่ก่อนเนาะอ่าบ่ก่อน
จ้าไว้
อ่าเสียบก่อนได้พี่น้อยเนาะ
ทั้งหมูทั้งผสมทั้งปีกไก่
แสดงว่าได้ยินเสียงไงเนาะ
แม่นแม่น
พี่น้อง
เอ้ยทางน้องๆเพิ่นกำลังมาจากโรงเรียนพี่น้อยเอาซะเนาะทางเพิ่นสิอ่าอยากกินข้าวพี่น้องเอ้ยอันค่านี่น่ะสองล้านบ่เอ้ย
เออ
โดย
สองล้านเนาะ
สองล้านโดย
สองล้าน อ่าสองล้านถ้วนเลยพี่น้อยเนาะ
โดยสองล้านทุก
อ่าเพิ่นพอดีเพิ่นมาส่งมื้อนี้เลย
โดย
อ่าอันนี้เพิ่นยังสิมาเฮ็ดแล้วล่ะบ่นี่
ยังเพิ่นยังสิมาเจียให้จังมา
เอ่
มากบนี่แหละ
อเพิ่นก็เมื่อก่อนซ้ำมื้อนี้พี่น้องเนาะ
บ่สิจ่ายเงินให้เพิ่นบ่
แม่นมาสิจ่ายเงินให้เพิ่นเนาะเดี๋ยวเอาให้กับทางพี่น้องเพิ่นเพิ่นก็ได้เนาะ
เพิ่นมันคนหลายบ่กล้า
แม่น
แล้วเมื่อแล้วเพิ่นสิมาเฮ็ดอันนี้ให้อยู่
อ๋อ อ๋อเพิ่นให้ถ่ายเอาแล้วเวียกก่อนเนาะ
เพิ่นยังสิมาอีกรอบสองโดยแล้วให้แล้วเวียกก่อน
อ่า โดยโดยผู้แก้ทางนี้
โดย
โอ้ยเนาะ
เห็นของกินแล้ว
กินข้าวกินข้าว
นั่นแล้วได้
จอกนี่มีจอกอีกได้นี่ว่าอาทิตย์
ๆอืม
เออ
<laughs> มีจอกอีกเนาะ
แกะก็เป็นอีกได้พุ่นน่ะ
แก้ก็เป็นอีก
โอ้ย
ปิ้งก่อนแล้วล่ะเด้อ
เออแกะแหละ
แซ่บบ่ฮอทดอกอ่ะให้กินลูกชิ้น
โดย
อ่ะให้ได้กินอยู่บ่ลูกชิ้นน่ะฮอทดอกน่ะ
ต้องให้เพิ่นกินปลาเบิดได้ปะจัก
กินได้เด้ ได้เด้เอาให้มาจิตเลย
อืม
ฮอนดอกกับอันนั้นเด้
เออเนาะแล้วก็
ลวกมาอยู่
อ่าทางบ่แซนมีแนวมาแจ้งพร้อมมื้อนี้เนาะพี่น้องเอ้ย
มีหยังมีหยัง
แล้วก็ค่าสร้าง อ่าที่ว่าเข้าผ่านประตูนี่ก็มีแล้วเนาะมีเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเป็นเงินทางเงินแม่ทองปานเนาะแม่ทองปานอยู่ต่างประเทศแล้วก็อ่าพอพอสูงเนาะ อ่าเพิ่นอยู่ประเทศอ่าสหรัฐอเมริกาเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้ฝากเงินมา อ่าจำนวนหนึ่งร้อยเนาะอ่าหนึ่งร้อยหลอนพี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นก็ค่าสร้าง อ่าเขาว่าในสองพันเท่าไหร่ก่อนว่านะ สองพันสองพันสองบ่ได้สร้าง สองพันสองร้อยบ่
ค่ะติดบาน
อธิบาล สองพันสอง สองพันสองร้อยเนาะ อ่าสองพันสองร้อยพี่น้องเนาะอ่าคืออัน
เออหยอกน้องแล้วลูก
โบกแล้วแล้วก็คือให้ทางนายช่างเพิ่นดำเนินการติดบานได้เลยเนาะ
เลยเลย
อ่าก็ เพิ่นฉาบทางนี้แล้วก็ตัวนี้เนาะแล้วก็ทางในห้องก็คือสิ
ทางในพร้อม
แล้วพี่น้องเนาะ
งามอยู่
หลังจากที่ว่าแล้วปุ๊บแล้วก็คือให้เพิ่นอ่าเข้าบ้านเลยบัดนี้เนาะ
เลย
เพราะว่าค่าสร้างก็มีเข้ามาแล้วเนาะจังใดก็อ่าต้องกราบขอบคุณขอบคุณทางอัน
โดย
อ่าแม่ทองปานเนาะแล้วก็พอสูงเนาะอ่าที่เพิ่นฝากเป็นค่า
เลย
สร้างมาให้พี่น้องเอ้ย
เลย
อ่าเนาะแล้วก็
นั่งดีๆลูกพนมมือเพิ่นก็
อ่าเดี๋ยวสิเอาเงิน เอ่อให้ก่อนเนาะ เงินสองล้าน
โดย
อ๋อเออเพราะว่าแบบแบบนี้ถือว่าเพิ่นบ่ได้ปิ้งเลยเนาะ
อืม
กินได้เลย เนาะเอาส่ง
บางคนก็กินดิบบางคนก็ปิ้ง
บ่
อืม
เลย
เอ่
ชมหมูเด้
อ
โอ้ย
เคเบิดแหละทางน่ะให้กินก้อนทางน่ะเนาะ
เขียนไว้อีกได้เมื่อกี้
ปอเขียนไว้อีกบ่
เอาข่อยอย่าลืมเนาะ
เออ
เอ่อกัดอิหยังก็ค่ากระต๊อบเนาะอ่าแม่นอยู่เนาะ
เลย
กระต๊อบกระต๊อบ
ตูบก็ว่าตูบกว่า
ตูบบ่
นี่
คาตู้ คากระต๊อบ
เออ
ตูบน้อย
อะไรก็ได้อะไรก็ได้ว่าจิ้น
ค่าตูบเนาะ
เออ
อะไรก็ได้
พี่น้องเนาะ
เลย
กระต๊อบก็ได้พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนับเบิ่งก่อนย้านว่าบ่พอเนาะ
อืม
อ่าเช็กเบิ่งก่อนได้อพี่น้องเอ้ย
บ่พอต้องได้จกคำมันเดือต้องเบาจิต
โอ้
ว้าว
เลย
เอาเผยก็ได้เนาะ
แม่นบ่
สี่ห้าหกเจ็ด
พอได้ไปซื้องูอีกน
เก้า
<laughs>
ะ
เอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสาม
ยี่สิบพี่น้องเอ้ยสามแม่นยี่สิบเด้อเนาะ
โอเค สองล้านเนาะ
น้องน้ำเพชรนี่คือบ่ดีใจแท้น้องน้ำเพชรบ่
อย ากเข้าแห้ง
ดีใจอยู่บ่
อยากเข้าแห้งไว้จาก
ดีใจเนาะโอ้
อยากกินข้าวไปจัก
อย่างเงี้ยอย่างเดียวเนาะ
อยากกินข้าวได้เพิ่น
เออจักหน่อยสิว่าว่าแซ่คือบ่ถามน้องน้ำเพชรแน่ว่าซั่นแน่เนาะ
เออ
อ่าทางน้องเพิ่นก็
มา
นั่ง เบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
เอาเลยเนาะเงินจำนวนสองล้านก็เอาไว้ไปให้เขาทางเงิน
เลย
ค่า
ตูบ
ขากระท่อมขาตู้นะ
ค่าตูบเนาะต้องว่าให้
เออ
เลย
ถึกได้จังหน่อยบ่สิทวงอีก
ตู้
แม่น
เนาะ
เลย
อันนี้จำนวนเงินนี่ก็เป็นเงินทางเงิน
ตู้น้อย
ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเพิ่นคือทางบ่แสนว่าแหละเนาะอ่าเงินของ
เออ
ผู้ที่ว่าชดช่วยค่าเรือนค่าชานอ่าก่อเรือนก่อชานเข้ามานี่แหละเนาะอ่าเป็นจำนวนเงินสองล้านกีบเนาะ
อืม ได้ได้
ให้ทางแม่น้องเพชรเพิ่นไว้จ่ายค่ากระตูบเนาะอ่า
สองล้านกีบสี่พันบาทพี่น้องเอ้ย
แม่นเพิ่นบ่ได้ประสงค์ออกนามคือเก่าแหละเนาะเอ้ยเนาะเอาขอบคุญขอบคุณเพิ่นแหละเนาะบัดนี้เนาะอ่ารวมถึงทางเงินค่า
แม่น เอออ่ะนมมือขึ้นเด้อน้องน้ำเพชร
แล้วเบิ่งกล้องลูก
สร้าง อ่าติดบานพร้อมพี่น้องเอ้ยเนาะ
สาธุนี่เด้อผู้ขาก็ได้พร้อมด้วยครอบครัวพร้อมด้วยลูกสามคนนี่แหละผู้ขาก็ขออวยพรอวยชัยให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนเด้อ
โดย โดย
นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อแบมือไว้ให้ได้แก้วมีโชคโทษหายมาพานมารหายอย่ามาเบียดตกน้ำบ่ให้ไหลตกไผบ่ให้มาคิดสิ่งใดก็ขอให้สมสิ่งสมปรารถนาพบพ้อแต่สิ่งดีๆเด้อสา
โดย
สาธุ
อ่าถูกเนาะ ก็พอดีได้มามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่าตอนแรกน่ะอ่าทางบ่แซน อ่าคิดว่าสิมาอัปเดตเนาะว่าทางสร้างเพิ่นสร้างไปฮอดไสแล้วเด้ว่าเนาะมา
โดย
อืม
ก็พอดีแนมไปเห็นมันแก่ตึมๆๆมา
แม่นแท้ๆติ
โดย
<laughs> แม่นแท้ๆแล้วนี่ว่า
ตายก็พอดีแล้วเนาะ
อ่าก็คือหลายมื้อเติบเลยเนาะที่เราสร้างไว้นะ
โดย ที่ว่าไปมื้อเช้านี่ก็เพิ่นยังบ่ทันได้แต่นปูมื้อเช้านี้
อ๋
อืม
แต่นี่บัดแล้วบัดตอนเที่ยงมามาแล้วแหละ
อ
อืม
โดย
อีแม่อีนางกินอันนี้
พากัน ตบตบตามาอยู่พี่น้องเนาะตอนแรกน่ะหันอ่าหันไปแบบใดก็มันสิ
ผักกระเทียม
กลับไปกลับมาอยู่เนาะแม่นแม่นแม่น
นี่เนาะ อ่าพอหันไปที่มันแบบมันห่มเบิดเลยเด้บ่จิต
แม่นแม่น
พอดีสามรอบแต่หมุน
แม่นเนาะ แต่ทำสีคักแน่พี่น้องเอ้ย
แม่น
โดย
<laughs> เออต้นไม้อย่างดีเลยเพิ่นเฮ็ดนี่เนาะ
โดย
บ่ได้นั่งอยู่นั่งเซาพี่น้องเนาะในอนาคตก็เว้าบ่ได้เนาะบางเทื่อเพิ่นชาติแล้วจักว่าสิมีรายการแบบอ่าค้าขายไปจักเนาะ
อืม โอ้สาธุเนาะ
มักอยู่บ่เอ่ยค้าขาย
โดยมัก
อ่าค้าว่าขายเอ้ยถนัดในแบบใด
ถนัดก็เรื่องขายปูขายปลาผักหญ้าว่าซี้แหละถนัด
แบบ
อ๋อ
เพราะว่าเคยมาอยู่
ขาย อ่าเครื่องของภายในเรือนนี่ซะแบบเพิ่มหยังซี้นะ
ก็
ก็ถนัดอยู่หั้นย้านมันบ่แซ่บแหละ
เอออย่าโดนแซ่บ
อ้าวต้องลองเลย
ต้องลองเบิ่งอัน
ลองแล้วเนาะ
เนาะอ่า
นั้นน่ะอืมลอง
แม่น
ก็
เบิ่ง
ลอง
เพราะว่าเคยไปรับจ้างเฮ็ดนำเพิ่นหั้นนะ
เออแบบขายแบบ
อืม
โดยขายขายเพิ่น
อ่าแบบตำแบบลูกชิ้นลูกยางย่างไปที่นะ
อืม
เพิ่นเพิ่นงัวหั้นนะหรือเครื่อง
เนาะพี่น้องเนาะ
อ๋อ
ใน
โดย
เคยไปขายนำเพิ่น
เออ เอาพี่น้องเอ้ย
ยันบ่แซ่บ
ย้านบ่แซ่บแต่ก็รู้สูตรอยู่
อ่าคือสิประมาณนี้แหละเนาะอ่าตอนนี้ก็
ผู้สูตรอยู่เนาะ
ดีใจพี่น้องเอ้ย <laughs> ดีใจนำมันน่ะแม่น้องน้ำเพชรเพิ่นเนาะอ่าตอนนี้ก็ให้ทางบ่แสนเพิ่นอ่าคุยกันกับแม่น้องน้ำเพชรเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยอ่าตอนนี้ทางบ่จิตเองก็คือว่าหั้นแหละก็ดีใจนำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าที่ว่าเฮือนชานลานแป้นก็มีแล้วเนาะตูบก็มีแล้วเนาะบัดนี้ก็มีแต่ว่าขอให้เอื้อยเพิ่นตั้งใจเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนั่นแหละมาหาเงินหาคำเนาะพ่อพี่น้องตอนนี้เพราะว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะอ่าได้ตั้งหลักตั้งอ่าฐานให้แล้วเนาะอ่าแต่กี้ยังว่าหาเงินหาคำก็อ่าซื้อข้าวซื้อน้ำอ่าบัดนี้ก็บ่ได้คิดนำเรือนนำชานแหละพี่น้องเพราะว่าเรือนชานนี่ก็ทางผู้ใหญ่เพิ่นน่ะเฮ็ดอ่าแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเอ้าจั่งใดก็คือว่าเนาะพ่อพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อเนาะก็ขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อเนาะขอให้พ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนอยู่ดีมีแรงขอบบุญขอบคุณแทนอ่าแม่น้องน้ำเพชรนำแน่เนาะอ่าที่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นอ่าได้ช่วยมาเนาะพ่อพี่น้องก็ขอให้ผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ดีมีแรงเด้อเนาะคลิปหน้าพ้อกันพี่น้องสำหรับคลิปนี้ทางบ่จิตเองขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
ลองเบิ่งพี่น้องเนาะมันต้องมี